สบายดี วันนี้เป็นวันที่ 10 เดือนตุลา ปี 2021 วันนี้เป็นวันที่ 10 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 Today is the 10 October 2021. Here is City of Jomtien, Thailand, near Pattaya City. Aujourd'hui, c'est le 10 octobre 2021. Ici, c'est la ville de Jomtien, près de ville de Pattaya de Thailand. พ่อแม่พี่น้องชาวลาว ชาวต่างประเทศที่อาศัยอยู่ สปป.ลาว ก็คืออาศัยอยู่ต่างประเทศทั่วโลก เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับการระบาดโควิด-19 อยู่แต่ละບ່ອນລະທີ່ເນາະ ເພື່ອໃຫ້ຊາບກ່ຽວກັບສະຖານະການຢູ່ແຕ່ລະບ່ອນເປັນແນວໃດເນາະ. ຂ້າພະເຈົ້າມີໂອກາດໄດ້ມາປະເທດໄທ ตอนนี้อยู่เนาะ เมืองจอมเทียน ใกล้ๆ กับเมืองพัทยา กำลังสิมุ่งหน้าเข้าไปเมืองพัทยา ค่อยว่ารายงานเกี่ยวกับการระบาดโควิด-19 อยู่ประเทศไทยมื้อนี้นี่ ประเทศไทยมีผู้ติดโควิด-19 ຫັ້น 10,000 กับ 100 กว่าคนเด้อ 10,000 กับ 100 กว่าคน ถือว่าຫຼຸດລື່ນມື້ວານນີ້ໜ້ອຍດຽວເນາະ. ເວົ້າສະເພາະຢູ່ຈັງຫວັດຊົນບຸລີນີ້ ກະ 600 ກວ່າຄົນເນາະ 600 กว่าคน เฉพาะอยู่ เมืองพัทยาอยู่ อำเภอบางละมุงก็คือพัทยาหั่น100กว่านิดๆนี่แหละ อยู่อุดรหั่น ยังหลายอยู่เนาะยัง100ปลายคือกัน อยู่หนองคายมันมาเริ่มขึ้นมาเป็น30กว่าคนเนาะ จากเมื่อก่อนมีแต่7คน ขอนแก่นก็200กว่าคนนี่บ่เพิ่มขึ้นหน่อยหนึ่งขอนแก่น นั้น ข่าวๆแนวนั้นเนาะการระบาดโควิด-19 อยู่ประเทศไทย แล้วก็อยู่จังหวัดต่างๆเขาเจ้าเว้าแต่จังหวัดที่เขาเจ้าจื่อจำได้ และจังหวัดที่เขาเจ้าไปๆมาๆเรื่อยๆว่าซั่นต่อไป นั่นน่ะ นี่แม่น ถนนจอมเทียนเนาะ ก็เป็นถนนจอมเทียนถนนด้านใน เนาะมีถนนชายหาดละวันนี้มันเป็นถนนด้านในเนาะ ถนนด้านในคันว่าขวามือไปจึงค่อยเป็นถนน สุขุมวิท ถนนหลวงหมายเลข3อันนี้เป็นถนน เมือง ถนนทั้ง ถนนใจกลางเมืองจอมเทียนก็ว่าแม่นคันไปซ้ายมือนี่แม่นถนนชายหาดจอมเทียนเนาะ นี่นะ นี่ละ ถือว่าข้าพเจ้าก็ อุ่นอกอุ่นใจ นำ ชาว จอมเทียนชาวพัทยา ชาว บางแสนที่ว่าเห็น นักท่องเที่ยว โดยเฉพาะเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยนั่นแหละที่มาจากต่างจังหวัด เป็นต้นเป็นมาจากกรุงเทพมหานครล่ะถือว่ามามีพากันมาท่องเที่ยว ในมื้อพักราชการวันเสาร์วันอาทิตย์นี่หลวงหลายภายมาก อยู่จอมเทียนก็ถือว่า มีคนมาเที่ยวลิ้นนี่อย่าว่าเทียบใส่ก่อนโควิดก็ถือว่า มีแล้วประมาณ 90-95% เนาะ 90 95% ถือว่าเกือบ100ละ เพียงแต่ว่าเหลือ55เหลือ5%แม่น พวก ขายเครื่องขายของหยังก็ยังบ่ทันพร้อมเนาะบ่หลายหั้นน่ะ นักท่องเที่ยวนี่มันหลายแหละ เบิ่งรถจอด ข้าพเจ้านี่มันเทียบรถจอดก็ฮู้เนาะ รถมาคันหนึ่งจอดคันหนึ่งมันก็ต้องมีอย่างน้อยสองคนเนาะขึ้นเมือ อยู่บางแสนคือกันบางแสนเมื่อวานนี่ก็ถือว่า ก็มอง 50-60% เท่านั้นเด้น้อยกว่าจอมเทียนเด้ ก็หลายแต่ว่าหากคันที่เทียบหั้นนะเทียบข้าพเจ้านี่มาตลอดถือว่าอยู่ค่อยรู้จักเทียบ ก็มอง 50-60% เท่านั้นอยู่ บางแสนนะ แต่ได้มาเบิ่งจอมเทียนนี่รู้สึกว่า 90-95% เนี่ย เพราะว่ามันแต่สถานที่เด้ คันบางแสนหั้นมันรับคนได้หลาย เนาะเพราะว่ามันสถานที่มันกว้าง นะเพียงแต่ว่าเขาเจ้าเว้าเขาเจ้าเทียบใส่ อัน การนักท่องเที่ยวมาเที่ยวลิ้น ก่อนเกิดระบาดโควิดเนาะ ก่อนที่ว่าก่อน2 ปี นะ ข้างหน้านี่ก็คอนโดมิเนียม ปลูกอยู่เลย เทื่อนึงก็ว่าสิมานี่ล่ะขวามือมาซื้ออยู่นี่คอนโดมิเนียมเบิ่งแล้วโอ้ไกล ไกลหลายแล้วก็ เรื่องเงียบเงียบ เงียบเงียบแท้ เงียบหมายถึงว่า เฮาแบบมี สบายหั้นนะบ่หนวกหูหั้นนะ แต่ว่าบ่อนข้าพเจ้าอยู่หั่นก็ ก่อนหน้านั้นก่อนสิมาซื้อก็โตนั้นก็เงียบ เป็นเดิน บ่มีคนไงเด้นับหั่นน่ะ10 ปี เนาะ10 ปีหลังนี่หั่นน่ะ บ่มีคนก็มีแต่ร้านอันขายเครื่องขายของธรรมดา บ่มีหยังหั้นนะจังว่าโอ้มาซื้ออยู่นี่ล่ะมัน ใกล้ๆพัทยาเหนือแด่เฮาย่าง ไปย่างมาก็ได้แล้วก็มีรถเมล์สองแถวรถสองแถวพอได้ขี่ไปไปมาๆนะ นั่งไปนั่งมาหั้นน่ะสบายใกล้ๆบ่เมื่อยปานใดหั้นน่ะ บัดซื้อแล้วแล้วโอ้ย ซื้อแล้วแล้วอีก2 ปีมานะ จักมัน มาแต่ไส โรงแรมก็ สร้างขึ้นแล้วพวกเทคพวกบาร์แบบนั่งดริ้งนะ อันนั้นแหละอันนั่งดริ้งนั่นแหละมันอันตรายมันหนวกหูนะมันเปิดเพลง แพร่ขยายอยู่หั่น มีดนตอกดนตรี เซปึ้งตึง นะ แล้วโรงแรมบางบอนหรือห้างอาหารบางบอนนั่น มีดนตรีอยู่เขาเจ้าโซเหลียวมาจากพวกเยี่ยมเดียวแต่ละมื้อหันได้ยินแต่เสียงดนตรีจนฮอด ตี 2ตี 3มันเอาไปเทื่อก็ซอดแจ้ง เรื่องราวฮะ ก็บ่ได้ยินแฮงดอกแต่มันไกลเนาะปิดป่องเยี่ยมแล้วก็แล้ว ก็ได้ยินอยู่ก็บ่นี้เพราะมันอ้าวกะเฮาอยู่สูงเด้ เฮาอยู่สูงเสียงมันก็บ่ปานใดหั้นน่ะ คันผู้อยู่ต่ำๆใกล้ๆกันก็เอาคนนั้นเอากันกลางทุกคืน นั่นน่ะเรื่องราวมันนั่น บัดเดียวนี้ซั่นโอ้ยมีอิ่มซิม เปิดป่องเยี่ยมนอนข้าพเจ้าก็ได้ มันเงียบเด้ แต่ก่อนบ่กล้าเปิดแล้วมันหนวกหูนอนบ่ได้ เปิดป่องเยี่ยมนอนนี่มันลมมันพัดเด้ อยู่พี่มันบ่คืออยู่บ้านเฮาเด้ อากาศร้อนอยู่บ่เว้นหั่นน่ะ แต่มื้อแลงมาหั่น คั่นน่ะเปิดป่องเยี่ยม นอนสบายจนซอดมื้อเช้า ตอนหัวค่ำ 8-9 โมงหั่นเป็นอยากร้อนๆอยู่ ก็ได้เปิดแอร์เนาะปิดป่องเยี่ยมเนาะ มันยังร้อนอยู่อายร้อนยังถูๆใส่อยู่เนาะ บัดอันฮอดประมาณ 11-12 โมงกลางคืน ข้าพเจ้าเปิดป่องเยี่ยมแล้วแหละเปิดป่องเยี่ยมแล้วก็มอดแอร์โอ้ยลมมันพัดเข้ามาเย็น สวยๆนอนบ่เจ็บหัว เปิดแอร์นอนนี่เจ็บหัวได้บ่เจ็บเด้ อากาศมันบ่ดีเป็นนำสุขภาพเฮา มันอาวุโสแล้วเด้ บ่เจ็บหัวคันเราเปิดป่องเยี่ยมนอนหั่นน่ะ คือนั่งอยู่รถจังซี่ คันเฮานี่ได้เว้าไปจังซี่นี่นะเพลิดเพลินไปแล้วก็บ่เจ็บหัวเด้ เรื่องราวเนาะ อ้าวก็นี่แหละก็ ให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งไป นี่ล่ะกำลังสิมุ่งหน้าจากจอมเทียนไปหาเขาพระตำหนัก อาจสิว่าเกี่ยวกลับมาเด้เกี่ยวคืนมาเนาะ เขาพระตำหนักแล้วก็ มุ่งหน้าเข้าไปพัทยาใต้ มุ่งหน้าเข้าไปพัทยาใต้แล้วก็พัทยากลางแล้วพัทยาเหนือแล้วก็ มุ่งหน้าเมือเฮือน ไป กินข้าวอยู่เฮือนนั่นแหละ อุ่นอัน นั้นอันนี้ที่เฮาซื้อมาสำเร็จรูปมาแล้วบ่กล้า กินแล้วอันทางนอกนี่นะ อุ่นกินแล้วก็ พักผ่อน นะ ก็บ่ไปไสอีก พยายามบ่ไปไสนะ เพื่อป้องกัน นี่ ความเสี่ยงในการติด ไวรัสโควิด-19 เนาะ เบิ่งทางนอกนี่บ่มีผู้ใดย้านบ่เขาขี่รถจักรสบายเห็นบ่ จักคนไทยคนละคนเวียดคนเจ๊กคนจีน ขนาดยังบ่ได้เปิดประเทศได้ดิมันก็ยังซ้ำนี่คันเปิดประเทศก็คือเห็นหั่นแหละจักรถอันนั้นบัสมินิบัสจักรถ สับสนวุ่นวายอยู่อันนี้ยังว่าบ่มีรถอัน รถบัสใหญ่หั่นน่ะบ่มีเด้มันบ่มีนักท่องเที่ยว ส่วนหลายก็มีแต่แท็กซี่ เขาเจ้าก็จ้างแต่แท็กซี่เอาพวกเขาเจ้ามาท่องเที่ยวแบบ เข้ามาแบบอัน น่ะ แบบมาต้องมาอัน กักตัว7วัน หรือว่ากักตัว7วันบ่เป็น14วันเขาก็ยอมกักตัว7วันแล้วก็เที่ยวนี่บานี่เป็นเดือนให้เจ้ามาเดือนหนึ่งสมมุติกักตัวมี7วัน21วันในหูทางลีน เพราะว่ามันเป็นช่วงเขาเอิ้น High Season แล้วผู้ใดก็หนีมามันเริ่มหนาวเนาะพวกเออโรปหั่นน่ะ หนาวแล้วเริ่มหนาวแล้วเขาก็อยากมาเที่ยวมาลิ้นเริ่มแล้วบัดนี้ หนาวขึ้นหนาวขึ้นแล้วเขาก็มากันมาหนีหนาวมาเพิงร้อน หนีเย็นมาเพิงร้อนนะ เฮาละหนีร้อนไปเพิงเย็น เขาละหนีเย็นมาเพิงร้อนนี่เดี๋ยวไหน เฮาละคนไทยละหนีร้อนไปเพิงเย็นหนีขึ้นไป เชียงใหม่ หนีขึ้นไปอันนั้นอิหยัง อันเขาใหญ่เขาเยยไปอึกทึกนึงนงไปเด้หนีร้อนไปเพิงเย็นคนไทย คนต่างประเทศคนต่างชาติละ เออโรปอเมริกาละหนีเย็นมาเพิงร้อน แบบนั้นไปนะ นี่ เลี้ยวไป คันไปซื้อจะไปเลี้ยวหลังจากเลี้ยวเนาะเขาเจ้าสิไปซื้อหรือก็ จะไปแหลมบารีไฮ เนาะ สิไปซื้อเพื่อสิไปแหลมบะให้พากันไปเบิ่งแหลมบาริไฮเนาะ เฟซบุ๊กสืบต่อถ่ายทอดสดเนาะ มื้อนี้แม่นวันที่ 10 เดือน ตุลาปี 2021 เนาะ อยู่ Facebook เด้อ YouTube นี่ได้บรรยายแล้วเนาะ ตอนนี้สิพาท่านไปชมอันแหลมบาริไฮเนาะ แหลมบาริไฮหมายถึงมันมีท่าเรือเพื่อเดินทางไปอันเกาะอิหยัง เกาะล้างเกาะเริงหั้นนะ เรื่องราวนะ คันผู้ใดสิไปเกาะล้างก็ต้องได้มาแหลมบาริไฮนี้ ตึกทางหน้านี่เนาะ คอนโดข้างหน้าถือว่าสร้างขึ้นมาแล้วเพิ่นถือว่ามันบิด มันบังเนาะ มันบังทิวทัศน์บ่หยังนะ เพิ่นก็เลยสั่งให้หยุดหั้นนะ ก็จักเป็นแนวใด เป็น แต่ว่าเป็น 4-5 ปีแล้ว ห้างแบบนี้นะ เพพังไปเบิดแล้ว เฮ็ดแนวใดเนาะ แต่ต้นพวกเขาเจ้าเฮ็ดธุรกิจหั้นล่ะ เป็นแนวนี้แหละเขาเอิ้น บ่แน่บ่นอน ฟ้องสิร้องกันแนวใดก็ฟ้องเนาะ เนาะ เฮืออยู่แหลมบาริไฮเนี่ย เฮือ คนจอดรถ อาคารก็จอดแบบอันนั้นเด้ เพิ่นจอดหั้นนะ แบบเขาเจ้ายกขึ้นไป <laughs> เสียเงินเป็นชั่วโมงชั่วโมง โอ้ บ่กล้า ผู้ใดมานี่ถือว่าชิบหาย เงินหลาย เพิ่นเรียกว่าคน ผู้เขาเจ้ามา ผู้เขาเจ้ามีเงินก็ยอมจ่ายเด้ พอได้มาเทื่อนึงแล้ว หาเงินหาคำได้หลายๆ แล้วก็มา เท่าใดก็เสีย ข้าพเจ้านี่มันมาเรื่อยหลาย แนวใดเสียเงินบ่อยากไปเนี่ย มันจอดรถอยู่ซ้ายมือนี่บ่เอิด ขวามือก็บ่เอิด บ่จอด สิพาพ่อแม่พี่น้องเลาะเบิ่ง นี่ล่ะ นำเส้นทาง เส้นทางมันไปได้ฮอดไสก็สิพาไปฮอดหั่น ถือว่ารถจอดก็ถือว่าสมควร 95% เนาะ นักท่องเที่ยว อันจอดอยู่นี่เป็นพวกไปอันนั้น อันนั้นเกาะล้านบ่ได้นี่ พวกที่ขึ้นเฮือ พวกขึ้นเฮือไปเกาะล้านหมดละ พวกจอดอยู่นี่นะ แต่มีจอดแบบอันทันสมัย เข้าไปมันจอดแล้วมันยกขึ้นไปไว้ให้เรียบร้อยหั่นนะ <laughs> พวกนั้น ยกขึ้นไป ยกขึ้นไปหั่นนะ มีเครื่องยก ยกขึ้นไป บ่จำเป็นได้ไปแล่นรถขึ้นไปจอดหั่น แล้วมันก็มีเครื่องมายกขึ้นไปโลดนะ เอา นี่แหละ เฮาสิขึ้นไปเขาพระตำหนักนี่นะ เด้อ พาขึ้นไปเขาพระตำหนักนี่ นี่นะ ขึ้น สมกับว่าขึ้นไปเขาพระตำหนักเด้ ขึ้นจังซี่แหละ เห็นบ่ แต่ขึ้นแล้ว ขึ้นค่อยแล้ว ลาดชันเนาะ ค่อยลาดชันแล้วนี่ สิขึ้นไปเบิ่งป้ายก็ได้ ข้าพเจ้าบ่อยากกล้าขึ้น นี่ เบิ่งป้ายอยู่เทิง กล้าขึ้นมันชันหลาย คันบ่มีโฟร์วีลบ่กล้าขึ้น <laughs> ขึ้นไป กับบ่แม่นรถเกียร์ออโต้ นี่ก็ขึ้นได้อยู่ ขึ้นผู้เดียว สิเสียวๆ เว้ย เป็นหยังว่า รถตาย อันตรายบ่คือรถเกียร์ออโต้ได๋ ออโต้นี่มันขึ้นไปมันค่อยตัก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 ขึ้นไป ตายมันก็ไปจอด ให้เฮานี่เซ็ตกำม่อมหมดเลย มันหลายคนไป เป็นหยังมาก็เบิ่งช่วยกัน ใครเด้ อันนี้รอยัลคลิฟเนาะ โรงแรมรอยัลคลิฟนี่ถือว่าเป็นของคนนั่นสวีเดนบ่ ต้นลาวอยู่ลาวเฮ็ดแล้วก็สร้างแล้วก็สุดท้ายไปบ่รอดเด้ มันบ่รอดก็ถือว่าได้ขายหุ้นออกนี้ ได้ยินว่าคนไทยมาซื้อเอาแล้ว ລາວຂາຍແລ້ວກໍຖືວ່າລາວຫວິດຕາຍ ລາວຂາຍໄດ້. ໂອ້ຍ ເປັນໂຄງການໃຫຍ່ເດ ເຮັດໄປເຮັດມາແລ້ວລະ ອັນໂຮງແຮມມັນ ເຂົາເອີ້ນວ່າເປັນໂຮງແຮມ ໂຮງແຮມທີ່ວ່າຕອນສະໄໝເຂົາເຈົ້າປະຊຸມເອຊຽນແລ້ວເສືອແດງມາ ເຂົ້າມາບຸກຫັ້ນນາ ແມ່ນນີ້ແຫຼະ ນີ້ນະ Royal Cliff Hotel Group ນີ້ແຫຼະ. ດຽວນີ້ຄົນໄທມາຊື້ເອົາແລ້ວ ກຸ່ມທຸລະກິດເຂົາเจ้าກໍບໍ່ແມ່ນຄົນດຽວຊື້ ເປັນກຸ່ມກຣຸບ ເປັນ Royal Cliff Group ແລ້ວເນາະ Cliff Group ແລ້ວ ບໍ່ເປັນຂອງສ່ວນຕົວຄົນດຽວ ຄືຂອງເທົ່າແຕ່ເກົ່າເນາະ. ເວົ້າເລື່ອງອັນນີ້ โอ้ย 10-20 ปีພຸ້ນແຫຼະ ສະໄໝອັນເສືອແດງມາ ເຂົ້າມາຫັ້ນກໍຍັງເປັນຂອງລາວຢູ່ ຂອງຄົນສະວີເດັນຫັ້ນຢູ່ ລາວກໍອຸກໃຈ ເຂົາຈະມາທຸບມານີ້ ກໍມີດີແຕ່ວ່າມີປະກັນ ເພາະເຂົາ ບ້ານເຂົາเจ้าບໍ່ຍາກ ມັນມີປະກັນໄພ ໄພມາເຮັດໃຫ້ ມາເຮັດໃຫ້ຫັ້ນນາ ໄດ້ເສຍຫາຍ ແຕ່ວ່າກໍມັນເຮັດໃຫ້ບັນຍາກາດທີ່ວ່າຫຍັງຕ່າງໆຫັ້ນນາ. ນີ້ຂ້າພະเจ้าກໍຊິລ້ຽວຊ້າຍລົງໄປ ເຂົາเจ้าກໍບໍ່ຢາກລ້ຽວຊ້າຍລົງໄປຄືກັນ ເປັນຂໍ້ສອກໂພດເນາະ. ເຮົາເອົາ ບໍ່ແม่นว่านั่นดอก บ่แม่นว่าขับรถบ่เก่ง ว่าขับรถ มันเขาเอิ้นประสบการณ์ เคยไปแล้ว <laughs> เคยไปแล้วก็บ่อยากไปอีก ຂໍ້ສອກຫັ້นນະ เทื่อนี้เพื่อรถติดเพื่อหยังมา โอ้ย มันอยู่ตอนรถติดหั่นละ มันยาก ยากตอนรถติด <laughs> กลับคืนไปเข้าพระตำหนักแล้วก็เที่ยวกลับมาใหม่หั่นนะเนาะ เสียเวลาน้อยหนึ่งก็ซ่างมันหั่นนะ นี่แหละเข้าพระตำหนัก แต่ก่อนก็ โอ้ย หนทางน้อยๆ บ่ทันได้หยังดอก เดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็ปรับปรุง มีคอนโดมีหยังหลายแล้ว เจ้าก็ปรับปรุงขึ้นมาให้งามบาดนี้ งาน คันสิเว้าพัทยานี่เทียบกับอัน LA ได๋ เทียบกับลอสแอนเจลิสได๋ พัทยานี่เทียบเท่า เทียบได้ได๋ เนาะข้าพเจ้าก็บ่เคยไปดอก LA แต่เขาเจ้าก็เบิ่งตาม YouTube อีหยังพวกเขาเจ้าลงหั่นมาเทียบแล้วโอ้ย ลอสแอนเจลิสนี่ยัง แคมทะเล คือกันเนาะ มาเทียบใส่กับอันพัทยานี่ก็ถือว่า เทียบทันกันได้ เนาะ มันก็ดีไปคนละอย่างซื่อนะดีไปคนละแบบ มีดีแด่มีอ่อนแด่ คนละแบบเนาะ LA ก็ได้ LA นี่ก็คันสิว่ามันก็ถือว่าเป็น มันดีมันว่ามันบวกกันเลยระหว่างอัน น่ะเชียงใหม่กับอัน พัทยาหั่นเลยนะ โอ้อากาศมันเย็นเด้ อากาศมันบ่ร้อนดิ เนาะยามร้อนเป็นพัทยา เนาะ ยามหนาวมาเป็นเชียงใหม่ซั่นเด้ LA เดี๋ยวนี้หั่นน่ะเพราะว่าอากาศมันเริ่มร้อนลง มันก็เลยเป็นตาอยู่เป็นน่าอยู่หั่นน่ะมันบ่หนาวปานใด แล้วก็บ่ร้อนปานใดก็บ่ร้อนเท่า พัทยาดอกบ่แม่นบ่ร้อนเท่าบ่ร้อนดนเท่าพัทยาเรื่องร้อนก็ บางเทื่อมันก็ส่ำกันแล้วมื้อร้อนนั่นน่ะ เนาะ แต่ว่าระยะร้อนหั่นน่ะมันบ่ ดนเท่าพัทยามันละคล้ายๆมันละไปเทียบใส่ ส่ำกับ LA ส่ำกับเอาสองเมืองมาบวกเข้ากันเนาะ อันนะ สองเมืองมาบวกเข้ากัน วันนี้ข้าพเจ้าสิบ่เลี้ยวเนาะ เลี้ยวซ้ายนะเลี้ยวซ้ายมันจะกลับไป แหลมบาริไฮหรือว่าไปพัทยาใต้ อันนั้นมันคือเก่าแล้วเนาะ